สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานมักม่วนครับผม <laughs> เอ้าสวัสดีสุภูทุกคนครับนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานมักม่วนอ่ามาเป็น อี พี ที่สิบห้า อี พี ที่สิบห้านะครับสำหรับไล่แห่นะครับผมสไตล์อีสานมักม่วนขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องป้องไปที่ให้คิดให้เกียรติที่ตามรับชมตั้งแต่ อี พี แรกๆจนมาฮอด อี พี นี้นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะอ่าสำหรับพลังเงียบเด้อสำหรับผู้ผู้ใดเบิ่งมาได้กด Subscribe บ่ได้กดหยังกะฝากในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับอ่ะเข้ามาฮอด อี พี นี้นะครับถือว่า บ่หน่อย นะครับถือว่าบ่หน่อยนะครับสำหรับ อี พี ที่ อี พี ที่สิบห้าเฮานะครับผมอ่ะผมสิทวนก่อนนะครับผมสิทวนก่อนนะครับตั้งแต่ลูกน้อยขึ้นมานะครับโอ้ยลืมบอกถึงบรรยากาศมืดนี่พี่น้องบรรยากาศมืดครึ้มนะครับฝนตกฮอกกะเศร้าตกสองมือสองคืนครับพี่น้อง ตกกับบ่ตกแห้งดอกเดี๋ยวคอยได้แห้งบัดลิ้นบัดคอย <laughs> ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไหนเป็นคือกันบ่นะครับหวังว่ากะสิคือกันนั่นล่ะเนาะอาจจะทั่วเทียไทยนั่นล่ะ <laughs> นะครับเอ้ามาพบกันมือนี้เฮ้า อี พี ที่สิบห้าผมสิทวนก่อนนับตั้งสายขึ้นนะครับ A minor มีลามี ที่นี่ผมสิทวนผมบ่ทวนเบิดดอกผมสิทวนตั้งแต่ลูกน้อยลงมาล่ะครับที่เฮาไล่ขึ้นมือนั่นเนาะอ่ะลองฟังนะครับสำหรับผู้ใดที่พ่อในเบิง ว่ามันเป็นมาแนวใดกลับไปเบิงได้สำหรับผู้เขามาเบิงใหม่เด้อครับเด้อ อ่า เฮามาหอดนี้เฮามาหอดนี้นะครับ โดโดลาซอนมีซอนโดลาซอนลาซอนโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดโดอ่าโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดโดอ่าเฮามาหอดนี้นะครับบัดที่เฮาสิต่อต่อไปแนวใดนะครับผม มองนี่เฮาเรียนแล้วแล้วครับมองนี่เฮาเรียนมาแล้วเด้ออย่าลืม โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด มองนี่เขาเรียนมาแล้วนะครับเอากลับมาใส่เด้อ ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด อ่า โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดนี่คือ อี พี เก่าต่อ ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดมงนี้เขาเคยผ่านมาเลยครับ พี่น้องถ้าผู้ใดติดตาม มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งสีหูว่าตรงนี้เขาเคยผ่านมาแล้วเอาขึ้นมาใส่เอากลับมาใส่ใหม่ อ่าซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดอ่าสำหรับผู้ใดที่มาใหม่นะครับเอาซาซา ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนะครับเป็นแนวนี้นะครับผม ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด มาติดต่อกันเลยนะครับจาก อี พี ก่อนคือโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด นี่เขาผ่านมาแล้วเอากลับมาใส่นะครับผมเนาะเข้าใจเนาะคือสีบงงกันนะครับเอาเอาไหม ต่อกันเลยเด้อโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ไหนบอกครับเอาซาซา โดลาซอน โด ลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ไหนบอ คือสิบงงกันนะครับคือสิบงงกันเนาะอ้าวเสียงลมแห้งกับบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะครับเอ้า มาเอาต่อนะครับเอาซาซานะครับสำหรับหาผู้งงเนาะหาเพิ่นว่าอย่าไปไว้หลายว่าซั่นเอ้า โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด อีกรอบครับโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ไหนบ่ครับ โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับผู้ที่ตามมานะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเคยเคยเรียนแล้ว อ่า คือมองนี่นะครับ นี่ตัวนี้เขาผ่านมาแล้วเขาผ่านมาแล้วซอนเลซอนมีและซอนมีเลลาเลโดนะครับผมเอากลับมาใส่เด้อนะครับผม คือโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ไหนบ่ครับคือสิบ่งงเนาะคือสิบ่งงเอาไหมซาซา โด ลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ไหนบ่ครับคือสิบ่งงอ่าคือสิบ่งงกันคือสิบ่งงกันเพราะว่าหมองนี้เขาผ่านมาแล้วเอากลับมาใส่เอากลับมาใส่เนาะก็สิขึ้นมาแบบ อ่ามันสิเป็นแบบนี้นะครับมันสิเป็นแบบนี้เนาะ โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด อ่า ได้บ่ครับได้บ่ ก็สิบ่งงอ้าวที่นี่ต่อ หลังจาก อ่าโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดที่นี่อ่าที่นี่ไปมองเก่าที่เขาเคยมา ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด อ่าตัวนี้เขาก็เคยเล่นแล้ว ฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีเอากลับมาใส่ครับเอากลับมาใส่เด้อโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด ซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด อ่ามันต้องเป็นดนนะครับมันต้องเป็นดน <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเล อ่าแล้วจังสิมา ฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีนะครับเอาเด้อที่นี่มันสิต่อกันแนวนี้นะครับ โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี ได้บ่ครับ อันนี้เขาเคยผ่านมาเบิดแล้วครับเอามาเอามาต่อกันเนาะคือสิบ่งงคือสิบ่งงนะครับคือสิบ่งงเนาะ สิเป็นแนวนี้นะครับสิเป็นแนวนี้ที่นี่ เอาซาซา สำหรับที่ผู้บ่ทันได้ฮู้จัก ฟามีเลฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี อ่าฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี ฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีอ่า เอามาต่อกันสิเป็นโดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี ได้บ่ครับ งงบ่พี่น้อง อย่างงเด้อเอาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ที่ผมไปไว้นี่บ่แม่นหยังครับเพราะว่ามีแต่ท่อนเก่าๆที่เฮาผ่านมาแล้วเอามาต่อกันเอามาเชื่อมกันนะครับผมเนาะคือสิเขาอกเข้าใจนะครับเอาไหมซาซาก็ได้ <laughs> โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี อ่าได้วะ ได้บ่พี่น้องได้บ่ เออได้เนาะได้เนาะได้เนาะอ่าฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามี อ่าลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลานะอันนี้คือท่อนต่อท่อนต่อท่อนต่อเด้ออ้าวที่นี่ เรียนกันซาซาเด้อวะที่นี่เด้อ อีพีก่อนนะต่อ โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดนต่อซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนต่อฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีต่อลาทีเลมีฟามีลาฟาลามีอ่าตรงนี้คือท่อนไหม ท่อนนี้พี่น้องมันได้เคยหูจักเอาซาซา ลา ทีเลมีฟามีลาฟาลามีอ่าอีกซาซา ลาทีเลมีฟามีลาฟาลามี อ่าอีกรอบนึงลาลาทีเลมีฟามีลาฟาลามีได้วะครับ อ่า เอาสองรอบท่อนนี้ อ่า ลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาเด้อ อ่าท่อนนี้คือท่อนใหม่พี่น้องไม่ได้เคยเอาซาซา ลา ทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาอ่าได้ปะครับ อีกรอบนึง ลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลา ทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาอ่า ทีนี้เอามาต่อกันมันสิเป็นอะไรพี่น้องฟังเด้อเอาซาซา โดลาซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลา ได้ปะครับ <laughs> คือเราพี่น้องสิบงงนะครับก็สิไปไว้นี่คือ ท่อนเก่าๆทั้งนั้นครับท่อนเก่าๆทั้งนั้น อี พี ที่เคยแนะนำมาที่เคยพาเล่นมาเอากลับขึ้นมาใส่นะครับผมเนาะมันสิเป็นแนวนี้นะมันสิเป็นแนวนี้อ่าที่นี่เฮามาย้อน ตั้งแต่ อี พี แรกๆจนมาฮอดวางนี่ มันไปมาแนวใดนะครับผมที่ให้พี่น้องสิให้พี่น้องบ่ได้งงนะครับคือว่าอ๋อมันอยู่หม่องนี้มาเล่นหม่องนี้นะครับผมเอาไปสาๆเนาะ นะครับ อืม สิเป็นแนวนี้นะครับ <laughs> สิเป็นแนวนี้นะครับผมอ่าครับพี่น้องเข้าใจนะครับให้พี่น้องเข้าใจเด้อบ่เข้าใจก็สิข่มขืนให้เข้าใจ <laughs> นะครับผมอย่างงอย่างงนะครับผมนี่แหละมือนี้เอาฮอดนี้นะครับ ลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาเนาะเอาฮอดนี่นะครับเพราะต่อหมอนนี่เด้ออย่าลืมเด้อมือนี่โดโดลาซอนลาซอนมีเลลาเรโดซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเรโดนฟามีเลซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีลาซอนมีเลลาเรโดนฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลา ฮอดมองนี้ นะครับเฮาฮอดมองนี้เด้อ นะครับให้พี่น้องฮัดนะครับพัดของบอลใดกะทักมาถามกันได้ <laughs> นะครับผมเอ้าสำหรับมื้อนี้ลูกอีสานมักม่วนกะบ่มีหยังมากมายมีแค่เพียงเท่านี้นะครับผมมืดแน่ก็บ่ว่ากันเพราะว่าบ่อากาศแสงแดดมันคืดครึ้มฝนตกมาสองมื้อแล้วพี่น้องนะครับผมเนาะจังไดก็ให้พี่น้อง ฮัดเบิงนะครับฮัดเบิงเด้ออ่ารักษาสุขภาพร่างกายน้ำแน่นะครับสถานการณ์โควิดคู่มือนี้ กะ ลายแรงนะครับผมใส่ชีวิตโดยบ่ประมาทที่พลาดประการใดขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ พอยังมากก็ใจเย็นๆนะครับผมให้ผมจดละจบไล่แห่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมื้อนี้กะซ้ำนี่แหละนะครับให้พี่น้องฮัดเอาใจซอยสุบุทุกคนสู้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 นะครับอย่าท้ออย่าแท้ <laughs> เอ้ามื้อนี้ลูกสารมักม่วน ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกัน อี พี หน้า อี พี นี้ ก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งมาฮอดหม่องนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสวัสดีครับ